ทะเลนี้ทุกคน อืม ต้องเป็นแซ่บ ปิ้งไก่ไปแหละ บ่แหละปิ้งไก่ไป
นี่กับห้องนี่ สี่โมงเข้ามา
เผ็ดทุกคน
ฮะ
อืม กินกันได้ไม่ผ่านมาก็แวะอุดหนุนในเด้อนะที่ข้าวเป่าห่านคู่มือคู่มือนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆทุกคน ปิ้งไก่เพราะว่าปิ้งไก่เขาคัด มันจังได้ตัวใหญ่ตุ้ยคันบ่คัดแล้วมันก็บ่ได้ตัวใหญ่เนาะคันเขาซื้อไก่รวมไปสิเขาจะคัดคัด คันบ่ได้มาตรฐานมันจ่อยไปเขาก็บ่เอานะทุกคนเพราะว่าคู่มือนี่เขาจะเลี้ยงไก่ไก่ลาดแบบเขาจะเลี้ยงแบบว่า คนมันนี่จะมาตำข้าวปุ้นเนาะ ตำข้าวปุ้นแซ่บๆเนาะทุกคนนี่ครับมีข้าวปุ้นนี่ทุกคนนี่เมื่อนี้ครับมีมะกะทินพร้อมแล้วก็มี กระปูนาเจ้ขาวก็เลยอยากกินตำมะฮุ่งนะทุกคนนะบ่แม่นตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นแซ่บๆบัดซัน เผ็ดหวานๆหน่อยหนึ่ง นี่ข้าวปุ้น สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมันนี่ก็มาพบกับซองเจ้ขาวเซโนเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมกะมันนี่กระเป๋าห้าแหละเนาะทุกคนขายปิ้งไก่ เพราะว่ามาแล้วเจ้ขาวกับหิวข้าวก็เลยตำข้าวปุ้นกินนะทุกคนนะ ตำข้าวปุ้นแซ่บๆสูตรเจ้ขาวเองว่าซานมีมะกอกพร้อมมาเนี่ย มีมะกอก มักเล่น ใส่มะฮุ่งในหนึ่งมันจะแซ่บตำข้าวปุ้นเลย มะนาว ตำรอบนี้จักชีวิตให้กินน้ำหรือบ่เนาะทุกคนนะ เอาเอาเอามะฮุ่งคอยน้อยๆหนึ่งไว้ ไข่ ตับแซ่บๆทุกคน ใส่อันนี้เนี่ยเอาน้อยหนึ่งเด้อใส่หัวผักบัวพร้อมมันจะแซ่บแล้วมีกระถินน้ำปลาแดกกับน้ำน้ำปลาแดกทั้งห้านเจ้ขาวเองน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกสองจองบอกคงน้อยหนึ่งวัดซานทุกคนนี่เขาจะมันมันสิตะก้อนสิติดกันนะทุกคนนี่ห้าวเข้ากันนะทุกคนกระถินลงนะทุกคนนี่แซ่บๆน้ำกันนะจ้านี่ทุกคนผักกินกาบเฮากับมีกระปูนาได้มั้ยนี่มีกระปูนา
ไปซะเลยไปตามไม่ลูกนะ
คนไปใช้เกาะมาจังไดเกาะมาเด้อมากินน้ำกันทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยนะเอิญนะคุยเอิญเอิญเป็นแม่ว่ะมันคอเงินนั่นแม่กี้มันเนาะบอกเมื่อกี้มันต้องให้มันตาใหม่ๆมันลง
กระเทียมมันเป็นกระเทียมอย่างก็
หัวเรา
<coughs> นี่ทุกคนตำข้าวปุ้นแซ่บๆจ้ามาเด้อมากินกับกันทุกคนนี่กระถินพ่อเจ้ขาวเพิ่นเอามาให้เมื่อวานเนี่ยตำข้าวปุ้นกินกับกระปูกระปูนาเนาะสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกรอบนะมันนี่ก็กินผู้เดียวบ่มีใครกินน้ำเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมกันนี้ถ้ามีปลาเข้าปลาแก้วเนี่ยแซ่บๆกันนะจ้าเพราะว่าแต่ละมื้อก็บ่ได้ไปไสคันบ่ได้ลงปักเซหรือว่าไปหันไปนี่นะส่วนหลายสิลงแต่ปักเซแหละเพราะว่าบ่อนอื่นก็บ่มีบ่อนลงนะทุกคนนี่ปูนาเขาต้องไปว่าห่อแบบสิมันจะแซ่บนะอืมผักกระกรอบกรอบเสียงรถกระลายทุกคนต้องกินแบบนี้มันจะแซ่บห่อถ้ามีหมูกินหลายคนใจแซ่บคนเดียวก็แซ่บหอมแดง หน้าห้านก็ขายปิ้งไก่จังหน่อยสิพะ จังหน่อยสิพาไปให้เบิ่งปิ้งไก่นะทุกคนนะปิ้งไก่ก็ขายดีย่างตลอด กินผู้เดียวใส่มือมันยังแซ่บ ปูนาวัดซานนี่ปูนาปูใจอืม อืมคน เขาจะแซ่บลองกินผักกะหล่ำนะทุกคน ตำกระปุ้น อืม ต้องเผ็ดนิดหนึ่งครับ มันมันน้ำอันนี้นะ ใบกระ เม็ดกระถินนะ ไม่ถูกกับมีหักบทนัดจนไรอยากใส่มือนะทุกคน ปูก็ทอดเองนะทุกคนขั่วเองทอดเอง
โหล โหล
ถ้าใส่มือยิบใส่มือกินแซ่บ ก็พัฒนา
ต้มกระเปียกสองถุง
แห้งกินแห้งเพชรแห้งกินแห้งแซ่บ ต้องห่อกินมันจังอันนั้นถ้ากินแบบสวยๆงามๆมันโบแมนติกขาวนะทุกคน นี่ กระปูซื้อมาตลาดแล้วก็ให้ร้านแกะแล้วมาทอด คันจะกินอันนี้มันกินบ่ได้เดี๋ยวมันแข็ง คันกระปูทะเลนี้ทุกคน อืม แขกก็ไม่เรื่อยๆทุกคน ปลาแก้ว ปลาแก้วซื้อเป็นโลเลยได้ถือคันซื้อเป็นนั่นตอนนี้โลประมาณแสนกว่านะทุกคน อืม กระปูลาวมันจะแข็งหน่อยหนึ่งแต่มันก็แซ่บ เวลาเขาใส่เขาต้องเอากระปูอ่อนเลยไม่จะแก่หน่อยหนึ่งเหรอเป็นบ่ดา เวลาเขาตำกระปูถนอมคันนี้เขาเอากระปูน้อยนะทุกคนอันนี้กระปูไม่อยากง่ายไม่อยากแข็ง ถามว่าแซ่บบอกก็แซ่บอยู่แต่ จะระวังเหงือกหน่อยหนึ่ง อืม ประมาณต้นเดือนวันที่สามที่สี่ที่ห้า คือข่าวว่าจะลงไปปักเซไปเล่นอีกแล้วอยู่ อยู่ห้างประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่ไปอีกแล้ว มันแข็งแต่มันแซ่บทุกคน ต้องใส่ใจหัวหอมมันก็แซ่บอีกแบบหนึ่งได้ ลองตำตำข้าวปุ้นหรือว่าตำมะฮุ่งใส่ข้าวปุ้นนะนะแล้วก็ใส่หัวหอม ทุกคน อืม รถกับเที่ยวทางตลอดอย่างนี้เสียงกึกกึกเสียงรถแต่ทุกคน รถผ่านหน้าบ้านเลยก็ที่เขากินในห้าง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
แม่
เมื่อนี้วันที่สามสิบทุกคน
เอาเบี้ยในล่างมือ บ่เย็นบ่ เอาตัวบ่เย็นมันย้อนมาโลด
เอาแบบถนัดนะทุกคนต้องจับมาแบบสิ กินเมื่อกี้นี่กระแซบอยู่ครับวัฒนัดชอบแบบนึง ทั้งกินทั้งเป็นทั้งแซ่บ มันเผ็ดมันแซ่บน้ำมูกกระไหล โอ้ยเผ็ด
โอเคประมาณ
ยังใส่ละเฮ็ดโทษโตละ โอเคมาเลย ตัวใหญ่หมดเลย
ไง
โอเคเลยเอาใหม่ตัวใหญ่ ไปเลย ก้างปลากระพงมีหรือสั่งให้ มีกระพงมี สี่โมงเข้ามาเอา
เผ็ดทุกคน
ฮะ
อืม กินกันได้น้ำจิ้มทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม ว่าไปได้อืมเผ็ดปากขึ้นเจอ กินเลยทุกคนบไหวเผ็ด อืม ทั้งยำของเรา กินแล้วก็จะพาไปรีวิวปิ้งไก่นะทุกคนมือขายดี ไก่ไม่ตัวใหญ่มาเลย หลังจากเจ๊ขาวกินเผ็ดๆปากจะเจอเลยนะทุกคนเจ๊ขาวก็จะมารีวิวปิ้งไก่ห้านเจ๊ขาวนี่ขายดีทุกคนนี่ ปิ้งไก่ตัวใหญ่ๆแซ่บๆนะจ้า อ๋อเครื่องในมีเนาะพอถามเครื่องในเมื่อกี้นี่เอาเครื่องในสองไม้ไก่ตัวหนึ่งเนอะ นี่ ปิ้งใหม่ตลอดนะทุกคนเนี่ย ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนในเด้อนะเจ๊ขาวเป่าห่านคู่มือคู่มือนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆทุกคน ปิ้งไก่เพราะว่าปิ้งไก่เขาคัด มันจังได้ตัวใหญ่ตุ้ยคันบ่คัดแล้วมันก็บ่ได้ตัวใหญ่เนาะคันเขาซื้อไก่รวมไปสิเขาจะคัดคัด คันบ่ได้มาตรฐานมันจ่อยไปเขาก็บ่เอานะทุกคนเพราะว่าคู่มือนี่เขาจะเลี้ยงไก่ไก่ลาดแบบเขาจะเลี้ยงแบบว่า เลี้ยงแบบว่าในฟาร์มเนาะ เลี้ยงในฟาร์มมันก็เลยได้เกรดงามๆเนาะบอกคือไก่เลี้ยงธรรมชาติมันมีต้นน้อยต้นใหญ่อันนี้เขาจะแบบว่า ไก่ลาดแท้ๆหักเลี้ยงแบบว่าเล่งแหละเพราะว่าขั้นบ่เล่งมันกะบ่นั่นแหละเขาเอิ้นมันบ่ทันขายเนาะทุกคนนี้ เอาเครื่องในสองไม้ ห่านเจ๊ขาวกันดีเด้อทุกคนนี่บอนเก้าดีเด้อนี่นี่ ขึ้นมาทางเวียง มาทางสวรรค์ปักเซ่ทางนี้นะทุกคนนะ โอ้ลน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 เกือบตำเนาะทุกคนนะ กินแล้วกับเพชรเพชรเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แน่นะที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาในเด้อนะฝากติดตามเจ้ขาวแน่ ว่าเจ้ขาวสิเฮ็ดหยังอยู่ไสจังใดอันใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะบ๊ายบายสบายดีสบายดี